สวัสดีค่ะท่านผู้ชมคะพบกับ Energy Update กับดิฉันสร้อยฟ้าโอสุคนทิพย์ค่ะ วันนี้พาท่านผู้ชมมาที่งานเพลินพลังงาน งานวิจัยขายได้ โดยกระทรวงพลังงานเขาร่วมกับวชค่ะ เปิดตลาดคลองผดุงกรุงเกษม เชิญชวนประชาชนคนไทยมาชมชิมช็อปผลิตภัณฑ์ด้านพลังงานนะคะ มีสินค้าประหยัดพลังงานราคาถูกกว่าท้องตลาดเป็นอย่างมากทีเดียวนะคะ มีผลิตภัณฑ์ชุมชนที่มาจากพลังงานทดแทน หรือว่าใช้พลังงานทดแทนเป็นเชื้อเพลิงในการผลิตด้วยนะคะ นอกจากนี้ยังมีงานวิจัยที่สามารถทำเงินได้มาโชว์แล้วก็มาให้เลือกซื้องานวิจัยไปใช้งานได้ด้วยค่ะ และที่ท่านผู้ชมเห็นในภาพนะคะ ท่านรองนายกรัฐมนตรี ท่านพลอากาศเอกประจินจั่นตองนะคะ และท่านรัฐมนตรีหลายๆท่านก็มาเยี่ยมชมในงานนี้นะคะ แต่ที่พิเศษคือว่ารถคันที่นั่งมาค่ะ เป็นรถพลังงานไฟฟ้าค่ะ
พลอากาศเอกประจินจั่นตองเป็นประธานเปิดงานตลาดคลองผดุงกรุงเกษมภายใต้ชื่อเพลินพลังงาน งานวิจัยขายได้พร้อมด้วยพลเอกอนันตพรกาญจนรัตน์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงานหม่อมหลวงปนัดดาดิศกุลรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีผู้บริหารสำนักนายกรัฐมนตรีผู้บริหารกระทรวงพลังงานและผู้บริหารสำนักงานคณะกรรมการวิจัยแห่งชาติเข้าร่วมพิธีเปิดณตลาดคลองผดุงกรุงเกษมทำเนียบรัฐบาลค่ะพลอากาศเอกประจินบอกว่าโครงการนี้จัดขึ้นตามดำริของนายกรัฐมนตรีซึ่งกระทรวงพลังงานได้ร่วมกับสำนักงานคณะกรรมการวิจัยแห่งชาติรับหน้าที่เป็นเจ้าภาพในครั้งนี้ค่ะ
วันนี้มี2กลุ่มหน่วยงานที่มาร่วมกันนะครับ กลุ่มแรกคือด้านพลังงาน เราก็ต้องการให้การวิจัยด้านพลังงานเนี่ยนำมาสู่ข้อที่1ก็คือเรื่องของการประหยัดพลังงาน ข้อที่2ก็คือการใช้พลังงานทางเลือก ข้อที่3ก็คือการที่จะต่อยอดพลังงานที่เรามีอยู่เนี่ยไปทำในเรื่องของผลิตภัณฑ์ เช่นเรื่องอาหารเป็นต้น ตัวนี้ก็ทำให้ผู้ประกอบการเนี่ยได้ทั้งความรู้แล้วก็ขายผลิตภัณฑ์ได้ กลุ่มที่2คืองานวิจัยนะครับ งานวิจัยเนี่ยทุกด้าน วิจัยทางด้านเกษตร วิจัยทางด้านสังคม วิจัยทางด้านผลิตภัณฑ์ต่างๆ ก็จะเอาผลิตภัณฑ์ต่างๆนี้เนี่ยเอาไปสร้างผลิตภัณฑ์สำหรับขาย ก็เกิดรายได้ให้กับชุมชน มีเวลาจากวันที่ 5 ไปจนถึงวันที่ 27 มีนานะครับ เชิญชวนให้ทุกท่านมาเยี่ยมชมตลาดคลองผดุงกรุงเกษมในช่วงเวลาดังกล่าวนะครับ
รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงานบอกว่าการจัดงานนี้เพื่อสนับสนุนนโยบายรัฐบาลในการสร้างการมีส่วนร่วมกับภาคประชาชนและการขับเคลื่อนนโยบายประชารัฐ
กระทรวงพลังงานเป็นเจ้าภาพนะเดือนนี้ สิ่งที่รัฐบาลคาดหวังคือได้มาเผยแพร่กิจการของกระทรวงพลังงาน ซึ่งเราก็นำงานวิจัยด้านพลังงานนะแล้วก็งานที่ชุมชนได้รับประโยชน์จากพลังงาน รวมทั้งพลังงานทดแทนต่างๆ รูปแบบต่างๆ มาให้ความรู้กับประชาชน วันนี้เราเอาประชาชนหรือชุมชนที่เขาได้ประโยชน์จากพลังงานทดแทนเนี่ยมาออกบูธในการที่เขาได้ทำรายได้จากกิจการดังกล่าวนะซึ่งเขาก็มีความสุขนะครับเราก็จะมาเป็นตัวอย่างเป็นการขยายผลนะผมคิดว่าถ้ามีคน ที่สนใจแล้วมาเดินชมเนี่ยก็จะเกิดไอเดียเกิดการเรียนรู้แล้วก็จะไปใช้ต่อไปผมคิดว่าเป็นประโยชน์มากนะก็นอกจากได้ความรู้แล้วนะครับในงานนี้ก็จะมีเรื่องของการขายสินค้านะครับโดยเฉพาะสินค้าด้านพลังงานทดแทนนะครับแล้วก็ด้าน อนุรักษ์พลังงานต่างๆในราคาถูกให้กับประชาชนที่สนใจ
พาท่านผู้ชมมาดูสินค้าด้านพลังงานที่น่าสนใจกันบ้างค่ะ นี่เป็นเครื่องกรองน้ำพลังงานแสงอาทิตย์ เครื่องสูบน้ำพลังงานแสงอาทิตย์ เครื่องจักรอุปกรณ์แปรรูปเชื้อเพลิงชีวมวล ผลิตภัณฑ์จากพลังงานทดแทน และถ่านอัดแท่ง และนี่เป็นกังหันลมแบบใช้ใบพัดหมุน2ทางค่ะ ซึ่งได้พลังงานเพิ่มมากขึ้นค่ะ
ท่านผู้ชมคะมาถึงบูธนี้นะคะเป็นเตามหาเศรษฐีของกรมพัฒนาพลังงานทดแทนและอนุรักษ์พลังงานนะคะต้องบอกว่าคนรอจองซื้อกันเลยนะคะขายดีมากทีเดียวเป็นเตารุ่นที่ประหยัดพลังงานเพราะว่าโครงสร้างในการออกแบบของเตานะคะทำให้ไม่สูญเสียความร้อนออกมานะคะเปลวไฟจะไม่เล็ดลอดออกมาทำให้ประหยัดถ่านได้ประมาณ 30% เลยนะคะรุ่นไหนขายดีสุดคะ
รุ่นนี้เลยครับพระเอกของงานต้องเป็นตัวนี้เลยครับ
พระเอกของงานเป็นตัวนี้นะคะและที่สำคัญราคาถูกกว่าท้องตลาด
รองนายกรัฐมนตรีพลอากาศเอกประจินจันตองร่วมทุบเตาเก่าที่ไม่ประหยัดพลังงานและมอบเตามหาเศรษฐีให้แทนค่ะพลังงานพาชิมมีการจำหน่ายผลิตภัณฑ์อาหารที่ผลิตจากเทคโนโลยีพลังงานอย่างเช่นอาหารและผลไม้อบแห้งจากพลังงานแสงอาทิตย์พาราโบลาโดมที่กรมพัฒนาพลังงานทดแทนและอนุรักษ์พลังงานให้การสนับสนุนค่ะ พลังงานพาช็อปมีการจำหน่ายสินค้าด้านพลังงานราคาประหยัดอย่างเช่นเครื่องใช้ไฟฟ้าประหยัดพลังงานเบอร์ 5 ราคาถูกกว่าท้องตลาดน้ำมันเครื่องอุปกรณ์พลาสติกจากอุตสาหกรรมปิโตรเคมีและของดีจากชุมชนรอบโรงไฟฟ้าและสินค้าที่ขึ้นชื่อจากวิสาหกิจชุมชนทั่วประเทศค่ะ
คุณเทวินคะเห็นก๊อตจิมาสร้างสีสันในงานนี้นะคะปตท.มีอะไรพิเศษเพื่อประชาชนคะ
ครับวันนี้กลุ่มปตท.เราก็นำสินค้ามาหลายอย่างนะครับก็เอาของดีๆนะครับแล้วก็ราคาที่เป็นมิตรมาให้ประชาชนได้มาซื้อของกลับบ้านนะครับไม่ว่าจะเป็นอุปกรณ์ในเรื่องของการบำรุงรักษาดูแลรถยนต์นะครับถังก๊าซ LPG นะครับก็มีขายในราคาพิเศษลดราคานะครับกาแฟอเมซอนนะครับมีก๋วยเตี๋ยวเรือใจดีมานะ
ค่ะคุณเทวินคะ
พี่หมี
ถังก๊าซที่ยกขึ้นมาที่โชว์นั่นคืออะไรคะ
บอก ดูเจ้าหน้าที่ระวังมันอยู่ใต้
ถังก๊าซมันเป็นถังก๊าซที่ทำจากวัสดุที่เรียกว่า
ตู้ มันจะร้อน
composite นะครับก็คือเป็นถังก๊าซที่มีคุณลักษณะเบากว่าปกตินะครับถังปกติเนี่ยจะหนักประมาณ16กิโลนะครับ
เสร็จปุ๊บนะครับ
ถังนี้หนักแค่7 กิโลนะครับ
ท่านขึ้นไปกล่าวข้างบน
เดี๋ยวพักสักครู่ค่ะช่วงหน้าพาท่านผู้ชมไปที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีไปดูการสร้างความมั่นคงด้านพลังงานที่นั่นกันค่ะ